สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับโฟนดิ้งขอมานะครับ ในจอดำ Bloons TD Battle นะครับ หรือไม่ก็เรียกอีกชื่อหนึ่งครับ Bloons Defense Tower Battle นะครับ ก็ รู้จักกันในนามเกมลิงนะครับ ในโทรศัพท์อาจจะ lag ๆหน่อยนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเดี๋ยวเบาเสียงนิดนึง โทรศัพท์คือใช้โปรแกรมอัดมันอาจจะ lag นะครับ แต่เกิดผมไม่ใช้มันจะลื่นกว่านี้เยอะเลย ลื่นเยอะเลยแหละ ไม่กระตุกเลย นะครับ มาลอง battle สักคนนะครับ อันนี้ผมก็ได้เล่นมาแต้มเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ นะครับ ผมก็ได้ login ผ่านเฟซนะครับ ผมเล่นเอา arena สัก100ก็พอครับ ผมไม่ได้ donate ไว้ ผมไม่ได้เติมอะไรในเกมนี้ ผมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ตื้อนะครับ ก็โอเค โอ้โห มันชนะละ8ดูแต้มแต่พูดเยอะ โอ้โห นี่คือ ตังแต่ตังมันมีน้อยนะ ครับ ผมเล่นสักประมาณ 2-3 คนละ เริ่มเลย นะครับ ก็จะเตรียมจัดการ finish him ให้หมดเลยครับ โดยการหาคอบบ้า ซึ่งผมยังไม่มีตังค์กำลังเก็บตังค์ซื้ออยู่ ตอนนี้1,000กว่าละ เดี๋ยวเก็บทีละ500ก็ได้ เก็บทีละ1,000ก็ได้ นะครับ สูตรของผมคือปักไอ้ตัวนี้ก่อน แล้วก็อัพ มันมีคอบบ้าตัวดูดเลือดครับ ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่ดูดเลือดเราครับ มันดูดเลือดไปเพลินตัวใครที่มีคอบบ้าครับ ผมเห็นละตายแรกๆเลยไอตัวปืนเนี่ย ไอฝั่งศัตรูเนี่ย ตัวปืนตัวเนี้ยครับ จะตายตัวแรกๆเลยนะครับ มันไม่ค่อยดีนะครับ โอเค ถึงเวลา ส่งลูกโป่งครับ กดไม่ติด โอเค ส่งไป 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 รับรอง เดี๋ยวมันตายง่ายชัวร์ มันมีแต่คอบบ้าเนี่ย โอ้โห รู้สึกมันมีแต่คอบบ้าจริงๆ มันอัพตังก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็ยิง แล้วก็ส่งหรือแตก แตก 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 เข้าฐาน ลง โอ้โห มีการซื้อมุมแมลงมาละ ไม่สนนะ กดต่อ ไม่สน มีมุมแมลงก็ตาม ไม่สน มันมีการบูทด้วย บูทช่วยอะไร <laughs> ไม่ใช่ช่วยเลย นะ โอ้โห เล่นลงแต่คอบบ้า อีกสักพักเล่นดูดเลือดมาครับ มันอัพดูดเลือดยังวะ อ๋อ มันอัพสายตังเป็นไอ้นี่นี่หว่า เพราะฉะนั้นเวละ ต้องอัพไอ้ตรงนี้เป็นไอ้นี่ EXI นะครับ เพราะบางทีมันอาจจะสแกน คือไอ้ตัวเนี้ย มันมีความสามารถพิเศษ เดี๋ยวผมให้ไปอธิบายสปอตไลท์เอาทีหลัง ว่ามันทำอะไรได้บ้างใน Monkey City นะครับผมก็มี Monkey City ด้วยแหละ เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวที่หลัง ก็ยัดลงไป ยัดเข้า เข้าไป เข้าสิ เข้า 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 เข้าไป อย่า เข้าไป อ่ะ บูท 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 เสียตังค์ โอ้โห นี่คือจะปั๊มตังค์ส่งบอลลูน อ๋อ รู้แล้วมันใช้แผนนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาใช้แผนนี้นะครับ คือคอบบ้าจะเป็นตัวให้ตังค์ระดับหนึ่ง แสดงว่า คล้ายๆ Monkey Farm แหละ แต่ให้น้อยกว่า Monkey Farm เยอะเลย เพราะฉะนั้นผมรู้แล้ว ผมก็ส่ง เอาให้ไอ้ตรงเขียวๆรายได้ด้านบนตอนนี้เป็น300แล้ว เอาสักประมาณ500ก่อน 500 แล้วเดี๋ยวผมค่อย Zebra Launch ไปเลยนะครับ มันจะดีที่สุด มันส่ง green มาเฉยๆ มันส่งแค่บอลลูนสีเขียวนะครับ launch คืออะไร คือเป็นการส่งบอลลูนแบบรัวๆอย่างนี้ครับ เป็น launch ผมก็ launch อยู่ แต่ว่า regen launch ก็จะมีพวกแบบ launch regen ก็คือไอ้บอลลูนรูปหัวใจครับ มันจะฮิวตัวเองได้ คือสมมติแตกเป็น สมมติสีเขียวแตกมันจะเป็นสีฟ้า มันสามารถกลับมาเป็นสีเขียวได้ เป็นการฮิวเลือดประมาณนั้น โอเค อันนี้ผมก็ไม่มีตัวเหล็ก ตัวทำลายเหล็กนะครับ โอ้โห มันส่งมาแบบไม่คิดอะไรเลยว่าเรานี่โหดอยู่ มันไม่คิดหรอกว่าเราโหดเนี่ย อ่ะ โอเค นะครับ ปรับเป้าหมายครับ ด้านล่างครับ เปลี่ยนตรงกลางเป็น strong ดีกว่า strong strong โอเค อันนี้ first อันนี้เอา last แล้วกัน ไอตัวล่างสุดเอา last นี่ last โอเคนะครับ แล้วก็ตัวทำลายเหล็ก strong ตั้งไว้ strong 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 ดิ นี่ last close close ไม่เอา strong โอเค นะครับ แล้วก็ up fireball แล้วก็ send แล้วก็อันนี้ก็พอ น่าจะโอเคแล้ว ทางนี้ก็รอ launch เวล13 อย่างเดียวนะครับ regen launch นะครับ regen rainbow ด้วย regen rainbow launch นะครับ หรือว่า regen pink launch กาโมอันนี้ก็เป็น launch ได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นกาโม launch กาโม pink แต่ว่าผมจะเอาแค่ regen zebra พอ น่าจะจัดการได้นะครับ zebra คือตัวอะไรครับ ตัวสีดำครับ เดี๋ยวผมรีวิวลูกโป่งแต่ละอันดีกว่า สีแดงคือจะเป็นระดับแรกครับ ส่วนสีฟ้าระดับ2 ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ พอแตกสีฟ้าแตกปุ๊บก็จะเป็นสีแดงนั่นแหละ ส่วนเขียวก็เป็นระดับ3ครับ แตกปุ๊บมันก็จะเป็นสีฟ้า อันนี้ก็อ่ะไล่เรียงเลย สีเหลืองก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็ชมพูก็จะแตกเป็นสีเหลือง ส่วนสีไอ้นี่สีขาวนะครับ มันจะแตกเป็นสีอะไรวะ สีชมพูนะครับ แล้วก็สีดำ สีขาวคือมันจะกันน้ำแข็งนะครับ ติดกันบัฟน้ำแข็ง โอเวน เดี๋ยวค่อยมาอธิบายรอบหน้า มันลันมาละ กดไม่ติด โอเค กดติดแล้ว Run เราก็ run ไปครับสัก run ไอ้นี่ไปครับ run ซีบ้า run ไปโอเคน่าจะรอดแล้วมั้งนะ เรารู้สึกว่ามันไปไม่ถึงเลยว่ะ ไม่เข้าเลยสักตัว ไม่เข้าเลย นะครับคือ นะครับ โอ้เราจะตายไหมเนี่ยเราจะแพ้แน่เลย เราคิดว่าอย่างนั้นนะ โอ้โหมันมีพิงรันมาเต็มเลย โอ้โหบอทโอเคนะครับคือสีดำครับคือจะกันระเบิดส่วนสีขาวจะกันน้ำแข็งครับ คือจะโดนน้ำแข็งแล้วไม่เป็นไรเลย ผมต้องเอาดาร์ลิงกันมาวางละ ดาร์ลิงที่สุ่มได้จากโบนัส แล้วก็อัพ powerful spin barrel powerful ไม่ต้องอัพเดี๋ยวอัพ laser cannon พอ แล้วผมพอมันมาปุ๊บก็ boost เอาให้เล่นให้ยาวๆเลย พอรู้สึกว่า run ถ้าปกติไม่น่าได้เพราะฉะนั้นส่งบอลลูนมาเถอะส่งสีดำพอ สีดำได้รายได้เยอะสุดแต่ก็เสียตังค์เยอะสุดเช่นกัน เดี๋ยวส่งซัก Rainbow Lunch ไปเยอะหรือไม่ก็ส่งโมบ้าเลยโมบ้าทีน่าจะดับ โมบ้าไม่ดับสิมันต้องเอา BFF นะครับมันถึงจะดับมาเป็นชื่อบอลลูนยักษ์นะครับ อัน สีบอลลูนสีฟ้ายักษ์อันนี้มีชื่อว่าโมบ้า นะครับส่วนสีแดงรู้สึกจะเป็น BFF ส่วนสีเขียวใหญ่สุดนะครับ จะเป็นซอมบ้าครับ ถ้าจะไม่ผิด C หรือชื่อนะครับ COMG C นี่ไม่ใช่ตัว C นะตัว Z นะครับ คือชื่อแต่ละตัวมันอ่านยากมากเลย ส่วนม้าลายทำอะไรได้บ้างครับมันจะแตกออกมาเป็นสีดำและสีขาวแล้วมันจะทำลายพอมันจะกันบัฟทั้งสองอันคือกันระเบิด และกันไอ้นั่นไปด้วยโอเวนละเวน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 หนี โอเค อัพสายฟ้าละอัพทอร์นาโดด้วย โอ้บูทบูทบูท กันตายโอเคเกือบตาย เดี๋ยวอัพ laser cannon เลยแล้วกัน รอตังค์ ไม่มีตังค์อัพ แล้วบอลลูนมามี regen ด้วย ดีมากตัวทำลายเหล็ก เหล็กนี่มี regen ด้วยดีดีดี เจริญผู้ประชดเอื้อเจ็บตายห่า <laughs> นะครับ เอื้อ defeat defeat เลย defeat เลยเงี้ย defeat เลยไม่น่า นะครับ ก็อันแรกโดนดูดตังไปแล้วครับ Wi-Fi เห็นใครเห็นขีดแดงผมอาจจะต่ำหน่อยครับ เนื่องจากผมนั่งห่างจากเราเตอร์ครับ ปกติถ้าเกิดผมได้ถ่ายในคอมครับเราเตอร์จะอยู่ข้างคอมนะครับ แต่อันนี้ คือผมมาถ่ายนอกบ้านนะครับ ก็ มันอาจจะ มีเสียงแทรกครับ แต่รู้สึกน่าจะไม่มีมั้ง โอเค คนนี้ก็ยศใกล้เคียงกันนะครับ เร็วสิ เราจะกด แบ็กนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจเฟซผมก็ได้ แล้วแต่ครับ โอเค อย่างแรกที่ผมจะตั้งคือตั้งสูตรเดิมครับ สูตร ดาร์มังกี้นะครับ นี่ครับ สูตรดาร์อันนี้ครับ มันส่วนอันนี้ครับเขาเรียกว่าวิธีการปั๊มต่างชั้นแรกครับ คือ วางน็อตก่อนครับ แล้วมันจะ บางทีมันอาจจะเก็บซื้อทีเดียวหรือไม่มันอาจจะเก็บซื้อมังกี้ฟาร์มเลยครับ เอ้ย banana farm ไม่ได้ monkey farm banana farm ก็จะเป็นฟาร์มกล้วยนะครับ เผื่อให้รู้ไว้ มันส่งลูกโป่งมา แล้วก็ส่งสีแดงครับ สีแดงจะรัวครับ ส่วน ฝั่งนั้นคือจะเป็นฝั่งแบบยังไงอะ เป็นของหนัก ส่วนนี้จะเป็นของเบาแต่รัว แต่ว่าเราต้องปลุกเพิ่มอีกหนึ่งตัวว่ะ ไม่งั้นไม่น่ารอด ไม่น่ารอดจริงด้วย อัพระยะสักนิดนึง อ๋อ มันซื้อหอแล้ว ดีดีดี หอ โอเค มันมีหอละหนึ่ง คือเมื่อกี้เราเห็นนะว่ามันมีนินจา แล้วก็มันขายนินจาเพื่อเอาหอ นะครับ กดผิด จะส่งสีฟ้าไม่ส่งสีชมพู เดี๋ยวมัน ให้ปล่อยมันยิงไป โอ้โห ยังเหลือเศษตะปูอยู่ตรงจุดมัน <laughs> จุดหนึ่ง โอเค มันก็การเรา โอเค รู้สึก เหมือนมันอาจจะสู้ไม่ได้ละมั้ง มาถึงกับขั้นกดบูทเลยเหรอ คือคอบบ้าก็เป็นตัวอันตรายครับ ถ้าเกิดอัพเต็มอยู่ อันนี้ก็จะอัพรายได้สัก500ครับ เพราะรู้สึกมันไม่มีฟาร์ม มันก็จะดูไม่อันตราย แล้วก็ใช้วิธีเดิมครับ first strong last first อันนี้ปรับเป็น strong ต้องโอเค อันนี้ก็ ไอตัวสุดท้าย ปรับเป็น last last ไม่ใช่ first โอเค แล้วตัวกลางมันแสดงว่าตัวกลางอ๋อตอนแรกปรับผิด <laughs> ไปปรับผิดตัว โอเคนะครับ อ่ะ ฮึบ enchant eye ลอง ranger แล้วก็ enchant eye นะครับ แล้วก็ ปล่อยสีเขียวไป โอเค มีสีเหลืองแล้วนะครับ แล้วก็ regen มาใหม่ มันจะเป็นเวลนะครับ ลูกโป่งใหม่ใหม่จะมา หายหาย เออถุย กดไปเรื่อยๆอ่ะ มีตังค์เท่าไหร่ส่งไปให้หมด แล้วก็เว็บที่10ก็จะมีลูกโป่งเหล็กมาครับ ผมก็ต้อง วาง ทำการวาง อ๋อ มันส่งสีขาวมา ไม่กลัว กลัวทำไม กลัวทำไม กลัวทำไมเนี่ย โอ้โห เจ็บนิดหน่อยเอง จะกลัวทำไม โอ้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  กลัวแล้วล่ะ กลัวก็ได้ กลัวก็ได้ เราบูทก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวเราจะตายเอา วางพิศาจไว้ผิดที่นะ ที่จริงพวกเราต้องวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ปรับสตรองไว้ โอเค อย่างนี้ถึงจะถูก โอเค การรีเจนด้วย โอเค ถึงเวลามันใกล้ตายแล้ว เก็บตังค์ให้ได้สัก 4,000 นะครับ ก็ถึงเวลามันใกล้ตายอีกรอบ คิดว่ามันจะส่งตัวเหล็กมาทำลายเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องส่งที่ยิ่งกว่าเหล็กไปครับ คือม้าลายครับ กันระเบิด คือมันเป็น คนส่วนใหญ่ชอบสีอะไรหรือไม่ก็สี ม้าลาย ถึงละ 4,000 ละล้านเลยหนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งโอเค เข้ารัวๆฟรีบเลือดลดแล้วเลือดเข้าลดแล้วครับ ลดรัวมาก ลดจะสุดแล้ว โอ้ เราก็จะตายแล้ว แล้วก็ มันตายกัน โอเคนะครับ งั้นฟอนนี่ฮอมานะครับ ขอจบคลิปสั้นๆ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เย้ มีคนมาคอมเมนต์ด้วย